การเดินทางไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าเราจะพบสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เกาลัดเคย quote ไว้ตอนลงโฆษณาหนังสือ มันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะคะ เพราะเกาลัดคิดว่า 30 คือดีที่สุดแล้ว แต่ Y เนี่ยก็อาจทำให้เกาลัดคิดใหม่ค่ะ
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึง Super Robot Wars Y บันได 2025 บทวิเคราะห์ Super Robot Wars Y ตอนที่ 1 เหมือนจะผิดพลาดแต่กลับมาเป็นการพัฒนา บทวิเคราะห์ Super Robot Wars Y 2025 ค่ะ เกาลัดนะคะก็ตื่นเต้นกับ demo และการมาถึงของภาคใหม่ในซีรีส์ที่เกาลัดรักมากๆนะคะ พอ demo ออกนะเกาลัดก็โหลดมาเล่น แล้วพอเล่นจบเนี่ยเกาลัดก็มาคุยกับตัวเองว่ามันอาจจะถึงจุดสิ้นสุดของ Super Robot Wars หรอ เพราะมันก็ไม่ได้ประทับใจอะไรสักเท่าไหร่นัก ทั้งที่สำหรับเกาลัดนะคะ Super Robot Wars 30 เนี่ยความรู้สึกคือทำไว้ได้ดีมาก แต่พอเล่น demo Super Robot Wars Y อ่ะมันรู้สึกแค่ได้แค่ความเร็วของเกม แต่ส่วนของ interface หน้าอัปเกรด หน้าข้อมูลเนี่ย โอ้โห รู้สึก fail มากๆเลย แต่สุดท้ายเกมออกนะคะ ยังไงสุดท้ายบ่นก็บ่นนะคะ ก็ต้องถอยออกมาเล่นแน่นอนในวันแรกค่ะ และต่อจากนี้นะคะ เกาลัดบอกไว้เลยว่าจะเป็นการบ่น บ่นและบ่น ก่อนจะสรุปให้เพื่อนฟังว่าทำไมเกาลัดถึงบอกว่ามันคือการพัฒนาหลังจากการเล่นครั้งแรกในตัวเต็มแบบเร็ว 3 ชั่วโมงจบ chapter 2 เนื้อเรื่องเกาลัดเนี่ยยังไม่ได้อ่านนะคะ เพราะเอาไว้ดูตอนเล่นเก็บรายละเอียดนั่นเอง ตัวเอกชายเนี่ยเหมือนดราเคนในโตเกียวรีเวนเจอร์ 1-2 ชั่วโมงแรกที่เล่นนะคะ บอกเลยอึดอัดมาก ขลุกขลักไปหมด หงุดหงิดทั้ง interface การควบคุม การใส่คำสั่ง Interface นะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าดีจริงค่ะ ดีเหมือนเกมมือถืออะ ดีแบบ เหมือนเกมมือถือดีๆเกมหนึ่งเลยทีเดียวอะ พระเจ้า แต่นี่มันไม่ใช่ไง นี่มัน เกมบนแบบ handheld บนคอนโซลอะ การใส่คำสั่งโดยเฉพาะ skill มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคมากๆ อาจจะเพราะว่าไม่ชินในการเล่น แต่การเรียกเมนูเพื่อใช้ skill ซ้อนไปซ้อนมาเนี่ย โอ้โห รู้สึกมันน่ารำคาญมากๆนะคะ แล้วก็จะพานลืมไปนะคะว่าเราใช้อะไรไปบ้างนั่นเอง ระบบการเดินเรื่องนะคะ ก็ลอกมาเลยถอดมาจาก 30 มีเลือก mission หลักและอีเวนต์ พร้อมฉากฟาร์ม พวกฟอนต์ทั้งหลาย และภารกิจ relic นะคะ ไว้เก็บของ น่าจะเหมือน 30 ค่ะ การอัปเกรดตัวละคร skill ช่วงแรกเนี่ย ได้จากการสู้ศัตรู ทำให้มีมาไม่เยอะ ช่วงต่อไปเนี่ย จะใช้ซื้อจาก shop เอา ระบบ Unlock STG มันก็คือการอัพยานแม่ใน 30 นั่นแหละ ความยากเกาลัดเล่นในระดับ normal นะคะ เกมเนี่ยมีความยากกว่า 30 ในระดับเดียวกัน แต่ไม่ได้ยากเท่ากับซีรีส์เก่าๆค่ะ มันเหมือนกลับมาเล่น 30 อีกครั้งอะที่แบบ พัฒนาลงอะเรื่ององค์ประกอบ แต่พอ 2 ชั่วโมงผ่านไปนี่รู้เลยนะคะ เมื่อผ่านวิกฤตทางความรู้สึก แล้วเริ่มเคยชิน ก็จะพบว่ามันเริ่มสนุกค่ะ สนุกเหมือนที่ผ่านมา ไม่ได้เสียอารมณ์ในความสนุกสักเท่าไหร่นัก การเลือกใช้ skill ก็หยวนๆค่ะ ถือว่าระบบใหม่ไม่ชินมือ แต่เล่นไปสักพักเดี๋ยวก็จะชินค่ะ เมื่อเราก้าวข้ามความน่ารำคาญในการกดคำสั่ง ชินตากับ interface แบบ เหมือนพวก PowerPoint อะนะคะ พอเราผ่านมันไปได้แล้วเนี่ย เราก็จะพบว่าเกมอะ ตัวเกมเนี่ยมันสนุกไหลเร็ว ศัตรูต่อฉากเยอะ แล้วก็ให้ตีกันมันมือดีค่ะ ในการต่อสู้นะ เกาลัดเพิ่งผ่านการเล่น OG มาไม่นานค่ะ ทำให้รู้สึกว่าการวางศัตรูเนี่ยมีความคล้าย OG 2 คือริ้วล้อส่วนใหญ่เนี่ยจะมาระดับเดียวกันหมด มันจะไม่เหมือน Super Robot Wars ที่มีริ้วล้อออกมาหลายระดับ และบอสในแต่ละฉากก็จะมีความถึกเกราะหนาผิดหูผิดตา ตรงนี้เนี่ยเขา ใช้เหมือนการวางศัตรูใน OG ค่ะ แต่พอเมื่อร้านค้าได้เปิด เราก็จะเริ่มมองเห็นหายนะในการพัฒนาทีมของเราค่ะ เพราะว่าความสำคัญทั้งหมดนะคะ มันคือเงิน ทั้ง item ทั้ง skill อัปเกรด unit ทั้งหมดนั้นนะคะ ใช้เงินหมดล้วนๆ ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมไม่ให้ซื้อ skill ด้วยค่า MXP คือทุกอย่างเนี่ยใช้เงินหมดเลยนะ feel แบบเหมือนเราเล่น เกมโซอะที่แบบว่า ใช้โซซื้อทุกอย่างทั้งอัพเวลซื้อของอะไรแบบเนี้ย ถ้าสำหรับคนที่เล่นสายฟาร์มเนี่ยชอบฟาร์มน่าจะถูกใจ แต่ถ้าสายแถอย่างเกาลัดเนี่ยแถไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โห ไม่ถูกใจอีกแล้วค่ะ คือมันจะเพิ่มความลำบากในการเล่น และ skill หลักที่เกาลัดใช้ทุกๆภาค และต้องติดให้กับตัวทุกตัวนั่นก็คือ Hit and Run ค่ะ แต่พระเจ้าคือ Hit and Run นะคะ ราคา 50,000 พระเจ้าช่วย แต่ภายหลังนะคะ ถ้าเราเกิดปลดล็อก Memory เนี่ย มันจะช่วยลดราคาของได้อีก 30% ค่ะ เหมือนแบบว่าเขาจะรู้ว่า Hit and Run นี่ ใช้สำหรับแถ หรือเปล่านะ แถแบบกอลัดแถทุกภาคก็เลยทำให้มันราคาสูงเลยอะไรอย่างเงี้ย สภาพร้านขายของนะคะ บอกเลยคือมันไม่ได้ดูเหมือนร้านขายของอะเรานึกว่ามันมาแบบ ฉันมา maid cafe หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นี่เราเดินเข้าไปบอกว่าเอา booster หนึ่งที่ครับ maid จะบอกว่าเอามือวางบนหัวให้เป็นหัวใจก่อนเสิร์ฟนะคะ อะไรแบบนี้ ส่วนระบบของ rank ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ตอนแรกก็งงว่าทำไมมันไม่ขึ้น จนไปนั่งตรวจแล้วก็สังเกตแล้วก็พบว่า rank เนี่ยคือระดับหรืออัปเกรดกองทัพของเราค่ะ เราต้องอัปเกรดกองทัพของเรา มันถึงจะขยับขึ้นสูงไปเรื่อยๆ แล้วมันสำคัญยังไงนะคะ ยิ่ง rank สูงเนี่ย การอัปเกรดหุ่นยนต์เนี่ยจะเพิ่มช่องมากขึ้น มันจะปลดล็อกตาราง STG Memory เป็น option ให้เราเล่นง่ายขึ้น แล้วเราจะเพิ่ม rank ได้อย่างไร โดยหลักนะคะ มันเพิ่มโดยการอัปเกรดหุ่น แน่นอนค่ะ ระบบนี้ดี ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ แต่มันอาจจะไม่ถูกใจถูกโฉลกกับการเล่นที่เกาลัดชอบเล่นในรูปแบบสไตล์เกาลัดนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆที่ดูเกาลัดไลฟ์นะคะ ก็จะพบว่าเกาลัดเนี่ยจบ chapter 3แล้วอ่ะ rank เกาลัดยังดีอยู่เลยอ่ะ ปกติเนี่ยเขาก็ควรจะไป rank C หรือ B แล้วค่ะ เพื่อนๆก็ลองตรวจของเพื่อนๆดูนะคะ ระบบเนี่ยมันไม่ถูกโฉลกกับการเล่นของเกาลัดค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะอัดอัปเกรดไปชอบไปตัวที่ตัวเองอวยอ่ะไปเยอะๆให้เก่งไปเลย หรือฟาร์มเงินมาอัพ rank ก็จะขึ้นดี ราคาของก็ลด ค่าอัปเกรดก็ลดเลยไม่มีปัญหา แต่สำหรับเกาลัดเนี่ยไม่เลยค่ะ ถ้าคนที่เคยดูเกาลัดเล่นนะคะ เกาลัดเนี่ยจะอัปเกรดตัวละ1ช่องทุกตัวต่อฉาก เท่าที่เงินจะมีโดยไม่ได้ฟาร์มค่ะ ทีนี้พออัพกระจายแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าในภาคนี้แรงเกาลัดไม่ขึ้นนะคะ เกาลัดก็ติดกับดักดักดานอยู่กับ เกรดดีแรงดีเนี่ยนะ โอ้โหลำบากละกรรมมากค่ะ ยังมีเพิ่มอีกเรื่องนะคะ เมืองในยาน งงมากนะ คือแบบว่าเมืองในยานนี่คือลับแลหรือเปล่านะ มีแต่สาวๆและสาวๆ ทั้งเมืองมีแต่สาวหมดนะ งงมาก ในเมืองทั้งหมดกิน KFC เป็นอาหารหลักนะ นี่ถ้ารวมบ่นในหนังสือที่เรา ทำเนี่ยคงได้ 20 หน้า การเพิ่มระดับแรง ตามรูปนะคะ อัปเกรด unit ตัวไหนก็ได้ที่ช่อง 4-5 ขึ้นไป เกรดแรงเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วระดับต่อไปก็ C ก็ช่องที่ 5-6 ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนกอลัดนั้นเล่นแบบเดิม เพราะกอลัดไม่ยอมเสียตัวตน เราไม่สนแรงแล้วค่ะ เล่นมันแบบ 1-1 อย่างนั้นแหละ ส่วนสำคัญต่อมาคือเงินทุนค่ะ การเพิ่มเงินทุนในเกม เพราะเกมเนี่ยใช้เงินเป็นหลัก ซึ่งจุดสำคัญนะคะคือการเซตเพื่อนใน Assist Link การเลือกเพื่อนสำหรับการ support ใน Assist Link ก็แนะนำให้พกติดตัวไว้ตามนี้ค่ะ มิโอลิเน่นะคะจะเพิ่มค่าเงินที่ได้รับหลังจากจบฉากสูงสุด 20,000 ไซยากะกับจุนจะเพิ่มค่า Max SP unit ลงสนามสูงสุด 20 SP เลน่าจะเพิ่มเงินที่ได้รับ 800 ต่อการทำลายศัตรู 1 ตัวในฉาก นิกะเพิ่มค่าประสบการณ์อีกสูงสุด 15% และแก๊งโอตากิจะเพิ่ม 15 MXP ต่อการทำลายศัตรู 1 ตัวในฉาก เพื่อนๆก็พกพวกนี้นะคะก่อนลงสนามบอกเลยชีวิตจะดีขึ้นค่ะ หมายเหตุนะคะเมื่ออัพถึงระดับสูงสุด รูปด้านข้างเนี่ยก็จะเปลี่ยนด้วยค่ะ แล้วถ้าฟาร์มเงินแบบจริงจัง ให้ลงเล่นใน mission ที่ลงท้ายด้วยฟอนต์ค่ะ เกมนะคะดูท่าจะยาวศัตรูต่อฉากเยอะทำให้การเล่นต่อฉากเนี่ยนานกว่าที่ผ่านมาค่ะ หลังจากบ่นไปเยอะแยะมากมายนะคะ สุดท้ายก็แพ้ใจ และพบจุดที่ดีที่สุดของวายนั่นก็คือความสนุกค่ะ ถ้านับเอาเฉพาะความสนุกอย่างเดียวเลยนะคะก็รัดให้ 10ก็แล้วถึงบอกว่ามันคือเหมือนจะมีผิดพลาดอะแต่มันก็กลับมาเป็นการพัฒนา เนื้อเรื่องมีความเดินตาม 30 แต่เหมือนจะอัดมุกขำๆมาตลอด เกาลัดยังไม่ได้อ่านแบบละเอียด เดี๋ยวค่อยมาเล่าอีกทีค่ะ ความยากนะคะ เกาลัดเนี่ยให้ความยาก ยากกว่าเจนใหม่ทั้งหมด ทั้ง V X T และ 30 ใกล้เคียงกับภาค Z อาจจะยากกว่านิดหน่อยค่ะ ศัตรูเนี่ยฉลาด แล้วก็เน้นเดินมารุมตัวที่อ่อนตลอด หรือไม่ก็เล็งยานแม่ค่ะ ถึงแม้ศัตรูจะไม่ได้เก่งเฉพาะตัวเท่ากับภาคเก่าๆ แต่ความฉลาดและมาเยอะ มันก็เหมือนโดนฝูงหมาในรุมทึ้งในหลายๆฉากค่ะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ การเล่นแบบสมัยก่อน ที่จะเอาตัวพิ้ว อัดพลังจิต เพิ่มหลบหลีก ไปล่อหรือเอาตัวถึกเพื่อป้องกันไปแท้ง ศัตรูภาคนี้ฉลาดค่ะ ตีมึนเดินผ่านตัวล่อตัวแท้งที่เราเตรียมไว้ ไปตีตัวข้างหลังหรือยานแม่เอาเฉยๆเลยค่ะ New Type ทั้งหมดนะคะ บอกเลยว่าถูก nerf อย่างเห็นได้ชัดค่ะ จากคามิวที่โดน nerf ไปแล้วนะคะ ใน 30 โอ้โห คามิวนี่คือใน 30 เข้าขั้นวิกฤตมากนะ เที่ยวนี้ถึงตาเทพหยิกค่ะ อามูโร่นะคะ ที่โดน nerf จากเทพหยิกนะคะ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเงาะป่าบ้าใบ้ไปแล้วอะ อารมณ์การเล่นนะคะก็รัว่ามันให้ความรู้สึกเหมือน F Final ทั้ง unit ทั้งจังหวะการออกตัวของศัตรู สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพียงแต่ว่า Y เนี่ยมันจะมีตัวช่วยให้พลิกเกมได้ง่ายกว่า F ค่ะ ด้วยการใช้ skill ช่วยระหว่างต่อสู้ ถ้าเป็น F เนี่ยเราต้องไปลุ้นเอาใจตุ้มๆต่อมๆเอาค่ะ ถ้านับความสนุกอย่างเดียวนะเกาลัดให้ Y เนี่ยยอดเยี่ยม ถ้าเราไม่ได้สนรอบข้างของมันนะ สิ่งที่ตัวเองบ่นมาทั้งหมด คือมันสนุกตรงที่มันมีความเร็วในการเล่น ตึงมือ เวลาโดนรุม นี่ใส่ skill มือเนี่ย โอ้โห เล่นนี่คือมือเป็นระวิงอะค่ะ คือกดรัวๆไปเลย ถ้าความสนุกอย่างเดียวนะ ก็น่าจะเป็นสนุกแบบ น่าจะดีที่สุดแล้วอะในยุคใหม่อะ ก็แล้วถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีของ Super Robot Wars ที่ให้ความสนุกมากกว่าหลายๆภาค และก็น่าจะสนุกที่สุดด้วยนะสำหรับกอลัส เดี๋ยวเล่นจบรอบแรกแบบเล่นเร็วๆ จะเล่นแบบละเอียดเพื่อทำหนังสืออีกครั้งค่ะ แล้วจะโหลด DLC ทั้งหมดมาเล่น การเล่นรอบนี้ก็จะดูเนื้อเรื่องด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็เรื่องความยาวเกม บอกเลยนะคะว่าเกมเนี่ยยาวมากๆ ถ้าเทียบกับ 30 ว่ายาวแล้วใช่ไหม ในแบบธรรมดานะ ไม่รวม DLC บอกเลยนะคะว่า Y ยาวกว่า แถมการเล่นต่อฉากเนี่ยนานกว่าค่ะ ทำให้เล่นกันไปเลยคุ้มๆค่ะ ส่วนเรื่องที่คนถามมาเยอะเช่นตัวลับ เทคนิค ก็รออ่านในหนังสือทางแยกแห่งโชคชะตา Super Robot Wars Y ของกรัตนะคะ น่าจะเปิด Pre-order ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะ การเดินทางไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าเราจะพบสิ่งที่ดีที่สุดแล้วกรัตเคย quote ไว้ตอนลงโฆษณาหนังสือ มันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะคะ เพราะกรัตคิดว่า 30 คือดีที่สุดแล้ว แต่ Y เนี่ยก็อาจทำให้กรัตคิดใหม่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ